ครับผม
โชว์หน่อย
โชว์ลอตเตอรี่หน่อยเดี๋ยวจะได้
นี่มาครั้งแรก
มาครั้งแรก อ๋อครับ
มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อยู่ไสเนาะครับ
หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เงินสดสี่
เจ็ดเจ็ดกับสี่เนาะโอเค
ครับสิบเอ็ดใบ
สิบเอ็ดใบค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่นะครับ
ได้เท่าไหร่ครับนั่น
เนี่ย คนที่จะมีโชคที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้
ค่ะ แน่นอน
แน่นอนนะครับเนี่ย
ขอให้เฮงๆทุกคนนะคะ
เฮงๆทุกคนครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ จากสุรินทร์ค่ะ
นางฝ่ามาปวดละเผากลับเด้อหมู่เจ้า
ค่ะมาโปรด
<laughs>
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
มันพอปันกันอันนี้อันนี้มันยังชั่วนะอันเนี้ยเบิ่งยังปังกูน่ะ กูน่ะ หมูเจ้าได้ขายบ่เนี่ย เอาไปในฝั่งนี่ไหมก็ได้ขายอยู่นะนี่เนี่ย เออเอาไหม
นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ
เจ้าของเอาเองดิ
ผู้ที่มาขอโชคขอลาภกันเยอะแยะนะครับ ในช่วงยามบรรยากาศ
เอาเราเอาอีกดิ
ตอนเย็นๆเนาะ
ไปฝากเราอีกนะเพิ่งสิไหม ที่ปล่อยยี่แม่เลยก็ต้องบอก
หกเก้าศูนย์นะ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือเลขอาจารย์ใบ้นะครับเลขอาจารย์ใบ้ก็มีอยู่เก้าสองสี่แล้วก็สาม แปดสี่นะครับเก้าสองสี่แล้วก็สามแปดสี่นะครับ แล้วก็มีเลขแปดเจ็ดแล้วก็ห้าสามนะครับสำหรับเลขอาจารย์ใบ้นะครับหลักกิโลแห่งนี้นะครับถูกกันมาทั้งหมดมาแล้วทั้งสิบสี่ งวดนะครับคุณผู้ชมนะครับสิบสี่งวดนะครับต่อไปงวดที่ สิบห้านะครับที่หลักกิโล ดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะครับมีผู้คนนะครับมาขอโชคกัน ไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ ส่วนหลักกิโลทั้งนี้ก็มีทั้ง ศรีขอรภูมิสิบหกแล้วก็สุรินทร์ห้าศูนย์นะครับศรีขอรภูมิสิบหก สุรินทร์ห้าศูนย์นะครับ พี่ปักตรงนี้ได้นะครับ นะครับ
ห้าแปด
มีแต่จุดในนี้เลยเนาะ
ครับร้อนนะครับ ร้อนนะครับ
ไหน
เป็นธูป
อยู่คนไหน ไหน อยู่คนไหนห้าแปด
ขอให้มันหมานเด้อครับเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมา
ขอให้ได้สามตัวตรง
เดี๋ยวจะกลับมาเลยค่ะ <chuckles>
ๆนะครับอยู่ไกลไหมเนี่ย
อยู่สุรินทร์ค่ะ
อ๋ออยู่ในสุรินทร์นะครับครับผม
ค่ะ ผ่านทุกวัน แต่ว่าไม่เคยแวะเลย
อ๋อ
อันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกที่แวะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่เขาให้ถูกมาได้ทั้งหมดสิบสี่งวดนะครับ
เหรอคะ?
ครับสิบสี่งวดแล้วต่อไปงวดที่สิบห้า
อืม ติดต่อกันเลยใช่ไหมคะ?
ถูกติดต่อกันเลยครับ
โอ้โฮ
แต่แต่เขาจะเอาแต่ในหลักกิโลนี่แหละรอบๆนี้
อ๋อ
จะออก
แล้วเราจะปักยังไงล่ะคะ
ปักได้ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขที่นี่ก็คือศาลนะครับศาลตาอ่องนะครับศาลตาอ่องก็บ้านเลขที่ท่านก็คือ สอง ห้า แล้วก็สี่ศูนย์นะครับสองห้าแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ บ้านเศรษฐี นะครับแล้วก็มีศาลตาเซ ยายมีสิบแปดนะครับ คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็มีเลขที่ตรงนี้ก็คือมีศาลตาจันนะครับ ตาเซเป็นใครเป็นคนผู้ที่อะไรนะ เป็นคนที่เสียชีวิต
อ๋อ ที่เสียชีวิต
เสียเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ที่ว่าอ่ารถโดนรถชน โดนรถชนแล้วก็โดน ประวัติโดนเผานั่งยางเนาะโดนเผานั่งยางที่นี่เออใช่
โอ้ยโหหลายปีแล้วนี่ตรงนี้
ใช่ไหม
กี่ปีครับ
อย่าตากระหลบเข้ามารถนิดนึง
ประมาณ ห้าปีหกปีแล้วมั้งหกปีแล้วมั้ง
หกปีแล้ว หกปีแล้วตาบอกโดนเผานั่งยางใช่ไหมตาอยู่ตรงเขาว่าตรงต้นไม้ต้นไหนไม่รู้ตรงนั้นแถวๆนั่นแหละ
ไม่รู้คนที่ไหน
อ๋อ
ผมแหละเป็นคนเอาไปฝัง
ตาเป็นคนเอาไปฝังเอง
ไปฝังแล้ว ฝังเหมือนเดียวนี้
เออ
ตอนเย็นๆอย่างนี้เจ้าของเขามาเอา
อ๋อมาเอา
เอา
มีพี่น้องมาเอา
เอาญาติ
มีญาติมาเอา
ญาติ
อ๋อ
โอ้ยผม ผมขนาดนั้นนะเขามาโกยเอาไป
เขามาโกยเอาไปเลย
ครับ
อ๋อ
มันหลายปีแล้วนะผมก็จำได้ยังไม่รู้กี่ปีแล้ว
อ๋อครับครับตา
โอ้ยางรถโอ้ขอน้ำมันบิซินมั้ง
เผาน้ำมันเบนซินราดเลย
ครับแต่มันไม่มีหมดหรอกยกแขนไว้อย่างนี้
อ๋อ ครับตา ก็จุดนะครับได้แปด
ก็จะถูก
เลขแปดหกแล้ว
เหลือหนึ่งตัว
เนี่ยเหลืออีกหนึ่งตัวได้
อีกหนึ่งตัวนะคะ
มีสองมีสุดเยี่ยม
ครับได้แปด ได้หกนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
แต่แปดหกเยอะนะเนี่ย
ได้ แปดหก เหลืออีกตัวหนึ่ง
แปดหก
อ๋อ อะไรตา
มีเก้าหกแปด
ที่เดินทางมาจากสุรินทร์นะ ได้แปดหกเก้า ผู้สาวบุ ผู้สาวบักย่างงามเพื่อนว่า สาวแสนสวยใจดีพร้อม ซื้อลอตเตอรี่ทุกแผงแล้วก็ ให้ลุง เงินนำร้อยหนึ่ง ตาตาเซนี่ตาเป็นคนเอาไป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 ฝังเองใช่ไหม
ครับ
ไปฝังไว้เลย
ครับผม
อ๋อ ที่โดนเผาอยู่แถวนี้เนาะ
ไม่รู้เขา ตียังไงมัน
อือหือโดนตีด้วย
ครับก็รถตี ร่มแล้วเขาก็จุด
ครับ
รถเป็นรถหกล้อ รถขนทราย
อืมครับ
บ่ได้ขายบ่เรียกขายบ่ได้ ยี่สิบนะ ได้เรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วหลักกิโลแห่งนี้ เดี๋ยวผม ตรงนี้นิดนึง
เป็นหลักฐานนะ วันนี้มาครั้งแรกนะคะเนี่ย
อืม
แบบว่าได้เลยนี่ก็คือแบบ
มาอีก
แน่นอนค่ะ
ผ่านตรงนี้ประจำใช่ไหมครับ
ผ่านประจำเลยค่ะ
อืม
ของหนูค่ะ
สามหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเอาตัวนี้ละกันหนึ่งเนาะ
สามหนึ่งหนึ่ง ครับ
เอาไหมครับมีแปดหกเก้านี่ นั่นเลขทูบนั่น
ออกมาแล้วใช่ไหมคะ
นี่อีกใบหนึ่งนี่เอาไหมแปดหกเก้า
แปดหกเก้าอ๋อ
ของผมสอง แต่ไม่รู้ว่าของใครมั่ง ให้ผมหมดเลยก็ได้
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้รางวัลที่หนึ่งจะเหมาหมดเลยกลับมาเหมา
เดี๋ยวเราก็ต้อง
กลับมาเหมา
น่าจะมาเหมาเลยใช่ไหม
เราสิถืออยู่เดี๋ยวเราก็มาอีก
ครับผม
จำหนาเกี้ยวจำหนาเพิ่นไว้เด้อ
โอ้ยคนงามปานนี้ไผก็จำได้ดอก
จำทะเบียนรถไม่ยาก
สามหนึ่งหนึ่งนี่ใช่ไหม
รถก็งามคนก็งาม
สามสามหนึ่งหนึ่ง
ขออนุญาตค่ะ
ครับเดี๋ยวผม
โอนได้
ผมอัดวิดีโอนะอ่ะ
จ้ะโอเคค่ะ พอดีว่าเงินสดมันมี
โอนได้แล้วก็แบ่งกันเด้อเงิน
ไม่เป็นไรครับดึงอีกดึงให้พอก่อนค่อยโอนทีเดียวเลย
เบอร์
มีสิทธิ์ที่จะเป็นเลขอะไร
พี่น้องพี่น้องเขาไปเมื่อนี่
แปดเก้าเก้าค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเลยนะ
รางวัลที่หนึ่ง
แปดหกเก้าแปดเก้าเก้า
ครับ
ที่นี่สองหนึ่งหนึ่ง
อีกสองใบอ่ะ
เหลือสองแผงยังไม่ได้ค่ะ
โอ้โหเอาให้ครบทุกแผงเลย เอาให้ครบทุกแผงเลย
เก้าเก้าค่ะพี่หกแปดเก้าตัวเดียวกัน
อันนี้อันนี้มีมีแปดหกสอง
อ่าอันนี้หนึ่ง
แปดหกสองนะครับ
แปดหกสองชี้ให้นั่นเนี่ย
ชี้ให้เลขทูปเมื่อกี้อะไรนะ
แปดหกเก้า
แปดหกเก้าอ๋อ ครับ
ไปตอนเช้าตีสี่ครึ่งอีก
ไอ้นี่
เออละตีสี่แข็งไหนรู้อยู่เนาะเอารวมโอนโอนไปบัญชีเดียวเลยใช่ไหมคะ
นั่นที่นั่นได้เลย
ทั้งหมดกี่ใบ
อืม
สามใบ
ทั้งหมดได้กี่ใบอยู่นั่นสาม
อย่างละใบ
ยังละใบ
ไม่อยู่นั่นสามบ่
แมน
รวมกับผมสี่เป็นเจ็ดโอเคครับ
ของผมเนี่ยสองเลยครับ
ครับผมก็รวมให้แล้วครับ
รวมให้แล้ว เจ็ดใบเจ็ดใบเท่าไหร่ครับ
แล้วรวมใหม่แล้วได้ควบคุมดิ
ทีนี้เราจะได้ขึ้นรถกลับบ้านเลย
ยังได้ขึ้นรถกลับบ้านเลย
ธนาคารอย่างล่ะ
กรุงไทยครับผม
ใจดีนะครับจุดธูปได้ แปดหกเก้านะครับแปดหกเก้าแล้วก็มาเหมานะครับเหมาแผงลอตเตอรี่นะครับที่อยู่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ
ธเนศักดิ์เนาะ
ธเนศักดิ์พิธเนศักดิ์โอ้โอนโอนเข้าเลย ไหนซื้อซื้อนี่
ยังไม่เข้าเลยครับเดี๋ยวรอเน็ตอยู่
นั่นเข้ามาแล้วนะติ้งนะ
เรียบร้อยนะคะ
ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวดูก่อน
ดู
โอเคครับผม
โอเคแล้วนะ
ครับผมโอเคแล้ว
ไหนโชว์โชว์ลอตเตอรี่หน่อยเดี๋ยวจะได้
นี่มาครั้งแรก
มาครั้งแรกอ๋อครับ
หนึ่ง
อยู่ใส่เนาะครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดใบนะครับ
ใบ
อยู่ใส่เนาะครับมาแต่ใส่เนาะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดถูกแล้วค่ะจ่ายเงินสดสี่
เจ็ดเจ็ดกับสี่เนาะโอเค
ครับสิบเอ็ดใบ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับ เนี่ย คนที่จะมีโชคที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้แน่นอนนะครับ
ขอให้เฮงๆทุกคนนะคะ
เฮงๆทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่ขอโทษมาขอโทษมา
ก่อน
จากสุรินทร์ค่ะ
นางฝ่ามาปวดละเผากลับเด้อหมู่เจ้า
ตอนนี้สิครับบ่แบ่งเงินหมู่แหม
เออบ่แบ่งเงินหมู่เลย
โอแบ่งเงิน
กลับบ้านกันเด้อว่าท่านเงินบ่ทันแจกหมู่อยู่
ค่ะ เบอร์หนึ่งเด้อเบอร์หนึ่ง
อ๋อให้ลุงด้วย โอ้ขอบคุณครับลุงไหนตัวเลขเดี๋ยวก่อนผมขอดูตัวเลขหน่อยที่จุดเมื่อสักครู่นี้ นี่นะครับ คือ แปด หกเก้าแปดหกเก้านะครับแปดหกเก้านะเนาะ ชัวร์ครับชัวร์ แปดหกเก้าแปดแล้วก็หก
หกไหม แปดอ่ะ
แปด แปดหก อืมอืมแปดหกเก้า ถูกแล้วแหละอาจารย์ใบถูกละ ถูกละ <laughs> เอาอีกใบหนึ่ง
ใบหนึ่งแล้วกัน
ครับ
พี่ใบแกใบให้
<laughs>
เก็บไว้ก่อน ไม่ใช่หกเก้า
เก้าหก
หกแปด
เมื่อกี้ได้เอา
เดี๋ยวโอนใหม่เนาะอีกรอบหนึ่ง
โอนอีกรอบหนึ่งครับ
โอนไปคนละทางก็ได้ครับ โอนไปคนละทางก็ได้ครับ
คนเมี่ยมไว้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวคอยเอาเงินสดให้
เสียค่าเน็ตไม่ให้ไปบ่ มันมีคนแล้ว
เลขรถก็สวยนะสามสามหนึ่งหนึ่ง สามสามหนึ่งหนึ่ง
น้ำห้อนเฮือนเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านนะครับที่ใจดีนะครับที่มาจุดธูปเนาะจุดธูปแล้วก็ ได้เลขนะครับคือเลข แปด หก เก้านะครับแปดหกเก้านะครับก็ซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็เหมาแผงลอตเตอรี่แถวๆนี้ไปนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ น้องนะครับที่ใจดีนะครับใจดีแล้วก็ให้เงินลุงด้วยนะครับเงินลุงที่ เป็นคนแก่นะครับที่อยู่แถวๆนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ